เคยเห็นกันไหมเวลาเปิดสเปค CPU จะมีคำว่า Cache L1 L2 L3 และมันคืออะไร Cache คือหน่วยความจำความเร็วสูงที่อยู่ในตัว CPU หน้าที่ของมันคือเก็บข้อมูลที่ CPU ใช้บ่อยๆ ดึงมาใช้ได้ทันทีโดยไม่ต้องรอโหลดจากแรมหรือ Storage ที่ช้ากว่า เปรียบเทียบง่ายๆให้เห็นภาพ L1 คือของที่อยู่บนโต๊ะ หยิบได้ทันทีเป็นส่วนที่อยู่ใกล้แกนประมวลผลที่สุด ส่งข้อมูลไปกลับเร็วที่สุด แต่ความจุก็เล็กที่สุด L2 ก็เปรียบเสมือนของในลิ้นชัก เป็นส่วนที่อยู่ใกล้ถัดรองลงมาจาก L1 ส่งข้อมูลไปกลับช้าลงมาหน่อย แต่มีความจุที่ใหญ่ขึ้น L3 ก็เปรียบเสมือนของที่อยู่ในตู้ใกล้โต๊ะ เป็นส่วนที่ส่งข้อมูลไปกลับให้ทั้ง CPU มีความเร็วที่ช้าที่สุด แต่ก็มีความจุที่ใหญ่ที่สุด ยิ่งอยู่ใกล้ CPU มากก็ยิ่งเร็ว แต่พื้นที่ก็จะเล็กตามไปด้วย เพราะแบบนี้จึงมีหลายระดับเพื่อ balance ความเร็วกับขนาด Cache ยิ่งเยอะยิ่งช่วยให้ CPU ทำงานได้ลื่นขึ้น โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ข้อมูลซ้ำๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไม CPU รุ่นท็อปถึงเร็วกว่าแม้กิกะเฮิรตซ์จะใกล้เคียงกัน